อเล็กก้าวเข้าไปในร้านอาหารที่เต็มไปด้วยความทรงจำในอดีตของเขา แต่สิ่งที่เขาเห็นกลับทำให้หัวใจเต้นแรงขึ้นทุกขณะ โต๊ะที่เคยวางอาหารธรรมดากลายเป็นแท่นข้อมูลที่เปล่งแสงสีฟ้าประหลาด หน้าต่างร้านสะท้อนเงาสีฟ้าที่คล้ายกับคลื่นน้ำในทะเลลึก และเสียงกระซิบแปลกๆที่ไม่รู้มาจากไหนดังแว่วเบาๆ ยินดีต้อนรับกลับมา ขณะที่อเล็กเดินเข้าไปในร้านเขาสังเกตเห็นอุปกรณ์เล็กๆที่ดูคล้ายคอมพิวเตอร์พกพาวางอยู่บนแท่นข้อมูล ด้วยความสงสัยเขาหยิบมันขึ้นมา ทันใดนั้นหน้าจอก็สว่างวาบพร้อมแสดงข้อความ Welcome Alex you been accepted เขาหันมองรอบตัวด้วยความตกใจคำถามผุดขึ้นในหัว ใครกันที่รู้ว่าฉันมา เสียงโลหะกระทบพื้นดังขึ้นอย่างชัดเจนจากด้านหลัง อเล็กหันหลังกลับไปและพบกับหุ่นยนต์ผู้เฝ้าระวังขนาดใหญ่ที่มาพร้อมกับแสงสีแดงที่ฉายออกมาจากดวงตาของมัน หุ่นยนต์ตัวนี้สูงกว่า สอง เมตร ร่างกายทำจากวัสดุสีเงินมันวาว พร้อมกับเสียงกลไกที่ขยับเข้าหาอเล็กทีละก้าว เสียงของมันก้องในร้านบุกรุกยืนยัน เริ่มต้นกระบวนการจัดการ ทันใดนั้นหุ่นยนต์ก็ยกแขนขึ้น พร้อมปล่อยแสงเลเซอร์สีแดงออกมา อเล็กกระโดดหลบได้ทันในเสี้ยววินาที แต่แท่นข้อมูลด้านหลังเขาระเบิดเป็นเศษซาก เสียงคำรามของกลไกทำให้หัวใจเขาเต้นระรัว เขารีบวิ่งออกไปจากร้าน ขณะที่หุ่นยนต์เริ่มไล่ล่าอย่างไม่ลดละ แสงเลเซอร์วิ่งผ่านไหล่ของเขาอีกครั้งจนผนังร้านอาหารทะลุเป็นรูขนาดใหญ่ อเล็กวิ่งเข้าไปในตรอกมืดหอบหายใจหนัก ดวงตาของเขาสอดส่องหาที่ซ่อนอย่างรวดเร็ว จนเจอกับมุมมืดที่ปลอดภัยจากสายตาหุ่นยนต์ มือของเขากำแท่นข้อมูลที่เขาเก็บมาจากร้าน หน้าจอแสดงข้อมูลที่ทำให้เขาแทบลืมหายใจ ระบบอาร์ ที เอส ถูกออกแบบมาเพื่อแก้ไข และควบคุมความทรงจำของมนุษย์ เขากระพริบตาชีพจรเต้นแรง ขณะที่หัวของเขาพยายามประมวลผลสิ่งที่เกิดขึ้น นี่มันหมายความว่าไง พวกเขาควบคุมฉันเหรอ ทันใดนั้นเสียงกลไกที่เขาคุ้นเคยกลับดังขึ้นอีกครั้ง หุ่นยนต์ผู้เฝ้าระวังพบตัวเขาแล้ว มันพูดด้วยน้ำเสียงเรียบแต่แฝงความน่ากลัว เป้าหมายยืนยัน เตรียมทำลายข้อมูล อเล็กกัดฟันก็จะพุ่งตัวออกจากมุมที่ซ่อน และกระโจนขึ้นไปยังบันไดเหล็กที่อยู่ใกล้ๆ เสียงของหุ่นยนต์ดังก้องอยู่ด้านหลัง ขณะที่เขารีบปีนขึ้นไปยังหลังคาของตึก บนหลังคาอเล็กยืนหอบหายใจ ขณะที่แท่นข้อมูลในมือส่งเสียงแจ้งเตือน ข้อความใหม่ปรากฏขึ้น ทางเลือกของคุณจะเปลี่ยนอนาคตยอมรับความทรงจำใหม่ หรือเผชิญกับความจริงทั้งหมด มือของเขาสั่นขณะที่เสียงคำถามดังในหัวไม่หยุด ฉันควรทำไง ฉันควรเชื่อสิ่งที่เห็น หรือค้นหาความจริงทั้งหมด ทันใดนั้นลำแสงสีฟ้าสว่างวาบปรากฏขึ้น ด้านหลังอเล็กหุ่นยนต์ผู้เฝ้าระวังกระโดดขึ้นมาบนหลังคา พร้อมเล็งแสงเลเซอร์มาที่เขาอีกครั้ง แต่ก่อนที่ลำแสงจะปล่อยออกมา หน้าจอกลับแสดงข้อความสุดท้าย ระบบ อาร์ เค เอส กำลังรีเซ็ตการตัดสินใจของคุณถูกบันทึกไว้แล้ว โปรดติดตามตอนต่อไป